นายมนชีพศิวะสินางกูลหรือครูเป็ดสมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าเช้าวันอาทิตย์ผมลองเปิดช่อง ดี แอล ที วี ก็ได้เจอรายการนี้ตรงส่วนวิทยากรทั้งสองท่านตั้งอกตั้งใจสอนดีมาก แต่คำถามคือเราให้เด็กเล็กเรียนยากไปไหมเด็กป หนึ่ง อายุเท่าไหร่เองห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ โลกมนุษย์ยังเป็นของใหม่มากสำหรับเขาทำไมเราไม่มีกระบวนการแนะนำให้เขาค่อยๆรู้จักโลกรู้จักความเป็นไปต่างๆโดยมีรายละเอียดที่เหมาะสมกับวัยไม่ใช่ต้องลงลึกขนาดนี้ถ้าเทียบกับวัยของเขา ผลที่ออกมาอย่างที่เห็นกันอยู่โดยเฉลี่ย เด็กยิ่งโตยิ่งเรียนเยอะต้องแบกต้องลากอะไรไม่รู้ตามที่ระบบการศึกษาสั่งให้แบกแต่กลับรู้จักโลกน้อยไม่ค่อยรู้จักชีวิตตัวเอง ผมเคยคุยกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กเล็กท่านบอกว่าธรรมชาติของเด็กบางคนก็รักในการเรียนแบบนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนและก็ไม่ใช่ส่วนมากถ้าเราเอาเรื่องแบบนี้ไปให้เด็กทุกคนเรียนและชี้วัดก็จะมีเด็กจำนวนมากที่เขาถนัดแบบอื่นจะต้องเรียนด้วยความเหนื่อยยากและชีวิตอาจจะล้มเหลวก็ได้การแก้ปัญหาการศึกษาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็สามารถแก้ได้เรามีคนที่รู้ปัญหาถ่องแท้เรามีไอเดียที่จะแก้ปัญหามากมายขอเพียงแค่ผู้นำที่ให้ความสำคัญและให้เวลากับเรื่องนี้จริงๆเรื่องปัญหาการศึกษาแก้ได้ครับ